บีควิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอารถมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ
ได้ครับผม
อ๋อลืมของ Woody ขอเป็น ShellHelixUltra สูตรใหม่
ได้ครับ
เท่านั้นนะครับ
ได้ครับพี่ยินดีครับ
คุณครับ วู้ดดี้ชอบมาใช้บริการที่ B-Quik ครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานสินค้าและการให้บริการมันตอบโจทย์จริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลรถ และก็การบริการที่รวดเร็วแม่นยำมาก ที่สำคัญมีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สาขาครับ ตั้งแต่รถ Woody ใช้ ShellHelixUltra สูตรใหม่ ศูนย์ ดับเบิลยู สี่สิบ ต่อให้เจอรถติดแบบมหากาพย์ขนาดไหนก็โชคดีครับ ที่มีน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้บริสุทธิ์ที่ปกป้องเครื่องยนต์ให้เหมือนใหม่ ต่อให้รถติดนานๆ ก็ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเครื่องยนต์จะ heat หรือจะน็อกเพราะด้วยเกราะบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลั่นจากก๊าซธรรมชาติเนี่ยนะครับสะอาดมากครับ จึงไร้สารตกค้างในเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์นั้นระบายความร้อนได้ดี ไม่มี overheat ครับ เครื่องยนต์ก็เลยแข็งแรงทนทาน เร่งเต็มพลัง ไอเสียลดลงด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันถึง สามเปอร์เซ็นต์ ปกป้องเครื่องให้เหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาครับ และพิเศษสุดครับ ซื้อ ShellHelixUltra ที่ B-Quik วันนี้ รับแก้ว Ferrari ของแท้ไปทันทีครับ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ แต่ยังไม่พอนะครับ ถ้าคุณถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ Shell และแชร์ลงบนโซเชียลของคุณ พร้อมติด Hashtag BQuickShell ครับ รับส่วนลดค่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มจริง ๆ ครับ และถ้าใครอยากได้ส่วนลดถึง สามร้อย บาทนำโค้ดตรงนี้ครับ ไปใช้เป็นส่วนลดใน Shopee ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้ Woody ขอตัวไปแชร์รูปลง ไอ จี ก่อนนะครับ